สวัสดีค่ะ วันนี้มีน้องสุดสวย น้องเป้ยเขา request มาให้สอนวิธีทำสกิล Evo มังกรสกิลที่สอง สกิลที่สามนะคะว่าทำยังไง ก่อนอื่นเลย เราก็ไปที่รังมังกรนะคะ จากนั้นเรากดไปที่สกิล Evolution อ่ะ มังกรตัวนี้ อ่ะ นี่ พอดีเรียนไว้แล้วหนึ่งสกิล แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเปิดสกิลที่สองกับสกิลที่สามยังไง ก่อนอื่นเลย สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะคะว่าสกิล Evolution สกิลแรกทำยังไงก็กดไปที่ตรงนี้ค่ะ หน้าต่าง Evolution อ่ะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้เรียนสกิลที่หนึ่งนะคะ มันจะมีตรงนี้ให้กดคำว่าวิวัฒนาการนะคะ เราก็จะเสียแต้มห้าร้อย อ่า เขาเรียกอะไรอะห้าร้อย Dragon Rune อ่ะ ห้าร้อยค่า ค่าตรงนี้นะคะ Dragon Rune อันนี้ ซึ่ง Dragon Rune ตรงนี้นะคะ สามารถหาได้จาก การเอามังกรไป arena ก็ตามหรือหาจากในหนังสือมังกร ง่ายที่สุดคือหนังสือมังกร ก็คือเราก็ไปทำภารกิจของมันนะคะ อย่างเช่นอันแรกภารกิจอันแรกก็คือสำหรับสำหรับตัวละครอ่าสำหรับมังกรตัวนี้นะคะ ภารกิจแรกก็คือจับสำเร็จ ก็จะได้ Dragon Rune สามสิบ ห้าสิบ หกสิบ ก็ว่ากันไป อันนี้คือการจับสำเร็จนะคะ อันนี้คือเรานำมังกรชนิดนั้นไปแข่ง arena แล้วชนะ อันนี้หมายถึงของตัวเรา ถ้าเราเอาไปแข่งแล้วชนะ เราก็จะได้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแต้ม ครบสามแต้มก็จะได้รางวัล ส่วนอันนี้ก็คือมังกรที่เราไป arena แล้วชนะ ก็คือหมายถึงมังกรฝ่ายตรงข้าม ที่เราสามารถชนะเขามาได้ อ่ะ อย่างเช่น อ่า ถ้าทำเสร็จแล้วอย่างเช่น อ่า ตัวนี้อ่ะ Fable Ancient อันนี้ก็คือลงแข่ง arena จนเสร็จสมบูรณ์แล้ว มันก็จะตันอยู่ที่ขั้นห้า อ่ะ อย่าง อย่างนี้ก็คือไปสู้เขาชนะ ก็จะเป็นเก้าทับเก้าอย่างนี้ค่ะ ก็สามารถกดรับได้ อันนี้ก็คือได้ Dragon Rune แปดสิบ ปึ๊บ อ่า เดี๋ยวนะ ก็จะได้รับรางวัลมา อ่ะ แล้วดาวมาจากไหน ดาวก็มาจากการทำภารกิจของมันเนี่ยสำเร็จในแต่ละ ในแต่ละขั้นเนี่ยค่ะ มันก็จะได้ดาวมาอย่าง เอ เราไม่แน่ใจว่า อ่ะ อย่างเงี้ยค่ะ เอาไปแข่งเสร็จสมบูรณ์เนี่ยค่ะ ก็เลยได้สามดาว อันนี้ได้สองดาว อะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไป ค่ะ ทีนี้ดาวเอาไปทำอะไรได้ หลายคนสงสัยค่ะ ดาวไปทำอะไรได้ เราก็มาดูที่ อันนี้หน้ามังกรใช่ไหมคะ เรามาดูหน้าที่สกิลของมังกรค่ะ เป็นสกิล Evo ถ้าเรามีในสกิลนั้นๆเรามีหนึ่งดาว เราก็สามารถ ซื้อได้เลย ซื้อเลือกสกิล Evo ที่เราต้องการได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราดาวยังไม่ถึงเราก็ไม่สามารถซื้อได้ อย่างที่นี้เดี๋ยวดิฉันจะทำ Evo นก ก็จะเอาสกิล เอาเป็นสกิลที่หนึ่งกับสกิลที่สองละกัน ก็ซื้อมา เสียตังค์นะคะ เสียตังค์ค่ะ เอ้ยไม่ใช่เสียตังค์ เสีย เสีย Dragon Rune ค่ะ พอเสียมาแล้วได้อะไร ก็จะได้ อ่า เนี่ยค่ะ ก็จะได้สกิลมา สมุดสกิลนะคะ ที่ซื้อมาเมื่อกี้ เมื่อกี้นี้ค่ะ เราก็กลับไปที่รังมังกรเช่นเดิม เลือกมังกรที่เราจะ อีโว ก็คือตรงนี้ อ่า สกิลแต่ละสกิลสามารถเรียนได้แต่ละ เขาเรียกนะคะ เรียนได้แต่ แต่ละสายพันธุ์นะคะ เรียนข้ามสายพันธุ์ไม่ได้นะคะ ก็ เราอยากจะเรียนสกิลให้กับ Shockwave ในช่องที่สอง แล้วก็เอาสกิลไปใส่ แล้วเราก็กดเรียน อ่า เรียบร้อย ทำเหมือนกันค่ะ คลิกที่ช่อง เอาสกิลไปใส่ แล้วก็เรียน อ่า ทีนี้เราก็ดูนะคะว่า มังกรตัวนี้ อ่า เขาเรียกนะคะ มี สกิล Evo สามอัน แล้ว การอัพเลเวลสกิลค่ะ การอัพเลเวลสกิลมันจะไม่เหมือนกับการอัพเลเวลสกิลเทาส้มธรรมดา สกิลเทาส้มเราสามารถส่งมังกร อ่า เขาเรียกส่งมังกรไปเรียน ได้ หรืออาจจะ อัพเลเวลจากค่า เอ็กซ์ พี ตรงนี้ ซึ่งยังเป็น patch ที่ยังไม่เข้า เราก็กดเข้าไปที่สกิล Evo ถ้าอยากจะอัพ เลเวลอ่ะ สกิลนี้ สกิลนี้ดีกว่า ก็คลิกที่สกิล อย่างตอนนี้ก็คือ Light Reflux เพิ่มผล เอช พี สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สิบเอ็ด แต้ม เราก็กดคันโยกนี้เลยค่ะ เพื่ออัพเลเวลมัน นะคะ อ่ะ โยกกันมันเลยค่ะ ทีนี้ <laughs> แต้มที่เราจะใช้โยกนะคะ ก็คือแต้ม Dragon Element ซึ่งแต้ม Dragon Element นี้ก็จะได้จากการ ทำ quest สมุดหนังสือเมื่อกี้นี้ หรืออาจจะเป็น quest ประจำวันนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อ่ะ เห็นไหมคะ level up แล้วค่ะ ถ้าเป็นสีฟ้ามันก็จะขึ้นทีละนิด สองนิด สามนิด ค่อยๆขึ้น แต่ถ้ามันเป็นหมุนมาได้เป็นมังกร สีเหลืองทั้งสามอันก็จะเป็นอัพหนึ่งเวลเลย แบบ อัตโนมัติเลยหนึ่งเวล ซึ่งก็โยกกันไปค่ะ โยก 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 <laughs> ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราโยกกันเข้าไป อ่ะอย่าลืมนะคะ สกิล Evo แต่ละสกิลมีผลนะคะ ถ้าเกิดว่าอย่างสกิลเนี้ยค่ะ มันบอกว่าเมื่อมังกรเรียน Light Reflux ซึ่งมังกรเรายังไม่มีสกิล Light Reflux มันจะไม่ส่งผลนะคะ ต้องให้มังกรนั้นมีสกิลดังกล่าวด้วย อย่างอันนี้ อย่างอันนี้ไม่ ไม่ได้อิงกับ ไม่ได้อิงกับอะไร ไม่ได้อิงกับสกิลหลัก แล้วก็อันนี้ ก็ต้องมีสกิลหลัก แต่คำว่าที่หลังจากเรียนรู้แล้วก็ชื่อสกิลนะคะ โอเคนะคะ อ่า อ่า เมื่อกี้ว่าจะบอกวิธีหา Dragon Element ใช่ไหมคะ นอกจากได้จากหนังสือมังกรแล้วก็ได้จากกดตัว ไอ อะค่ะ แล้วก็ดูแต้ม อืม เอาเป็น อ่ะ เนี่ยค่ะ Dragon Battle อันนี้ประจำ ประจำวันนะคะ ถ้าเราทำสำเร็จ สิบ แต้ม เราก็จะได้แต้ม หนึ่งพัน อะไรอย่างนี้ หรือ เดี๋ยวนะ ประจำสัปดาห์ไม่แน่ใจว่ามีให้หรือเปล่า ไม่มี ประจำเดือน ประจำเดือน ประจำเดือนก็ไม่มี ก็เอาเป็นว่ารู้กันว่ามันสามารถหาได้จากสมุดหนังสือแล้วก็ภารกิจประจำวัน ความสำเร็จประจำวันอย่างที่มันบอกไว้เนี่ยค่ะว่าเมื่อเสร็จสิ้นหนังสือหรือความสำเร็จก็จะได้ แล้วก็มาโยกสล็อตกันต่อไปอะไรเงี้ยก็สำหรับการทำสกิล Evo มังกรสกิลที่สองกับสกิลที่สามก็ง่ายๆง่ายๆ เดี๋ยววันอื่นจะมาแนะนำสกิลอันอื่นละกันนะคะ มังกรคู่หูหรือการถ่ายโอนมังกรฝึกมังกรอะไรก็ว่ากันไป โอเคงั้นแค่นี้ก็ขอบคุณค่ะ